สวัสดีครับ เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้า และน่าหวาดกลัว แต่ก็จะมีความรักที่แท้จริงแฝงอยู่ภายในเรื่องนี้ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อราว ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ในบ้านเก่าแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หมู่บ้านเล็กๆนี้ก็จะมีบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อธนากร ที่รักหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนันทพร ซึ่งจริงๆทั้งสองคนกำลังจะแต่งงานกัน แต่แล้วมาวันหนึ่งนันทพรก็ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ธนากรรู้ข่าวก็เสียใจมาก และไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปโดยไม่มีนันทพร หลังจากที่นันทพรเธอได้เสียและก็จากธนากรไปนั้น เขาเริ่มเห็นภาพของนันทพรอยู่ทุกๆที่ทุกเวลา และเริ่มคิดว่าเธออาจจะยังไม่ตายไปจากเขา วันหนึ่งธนากรได้ยินเสียงของนันทพรจากห้องของเธอ เขารีบไปที่ห้องและพบว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่หน้าต่าง แต่เมื่อธนากรได้เดินเข้าไปใกล้ๆ เธอก็ได้หายตัวออกไปจากที่ตรงนั้น ธนากรคิดว่าเขาเห็นน่าจะเป็นภาพลวงตา แต่แล้วเขาก็พบว่า ของใช้ของนันทพรถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และบนโต๊ะมีจดหมายที่เขียนเป็นลายมือของนันทพร ซึ่งธนากรได้จำได้ดี ซึ่งคำที่เขียนในกระดาษแผ่นนั้น ได้เขียนเป็นลายมือลายลักษณ์ตัวอักษรบอกว่ารักเธอเสมอ ซึ่งลายมือนั้นจะเป็นลายมือของนันทพร หลังจากนั้นธนากรก็รู้สึกว่าจดหมายจดหมายอันนี้เป็นของจริง และนันทพรอาจจะยังไม่ตายไปจากเขาจริงๆ เขาจึงเริ่มค้นหาความจริง และพบว่าบ้านของเขามีประวัติเกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่อาจสามารถไปสู่สุคติได้ ธนากรก็คิดในใจว่านันทพรอาจจะเป็นวิญญาณหนึ่งที่ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีและไม่อาจสามารถไปสู่สุคติได้ เขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอโดยการทำพิธีเพื่อให้เธอไปสู่สุคติ แต่แล้วธนากรก็พบว่าตัวเองกำลังจะถูกดึงเข้าไปในโลกของวิญญาณด้วย เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียความเป็นของตัวเองและจะอยู่กับนันทพรในโลกของวิญญาณตลอดไป แต่ด้วยความรักที่ธนากรมีต่อนันทพร ธนากรก็ได้เลือกที่จะอยู่กับนันทพรในโลกของวิญญาณ และต่อจากนั้นมาบ้านของเขาก็เงียบเหงา และไม่มีใครพบเห็นธนากรอีกเลย แต่บางคนบอกว่ายังคงได้ยินเสียงของธนากรและนันทพรที่รักกันอยู่ในบ้านเก่าแก่หลังนั้นอยู่เสมอ ธนากรเลือกที่จะอยู่กับนันทพรในโลกของวิญญาณ แต่แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่ธรรมดา เขาพบว่าในโลกของวิญญาณนี้ มีสิ่งที่ต้องปฏิบัติตาม และวิญญาณที่ไม่ปฏิบัติตามจะถูกส่งไปสู่โลกแห่งความมืด ธนากรและนันทพรต้องหาวิธีเพื่ออยู่ด้วยกันโดยไม่ถูกส่งไปสู่โลกแห่งความมืด พวกเขาพบว่าสามารถทำได้โดยการกลับไปสู่ความทรงจำของธนกรเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ พวกเขาทั้งสองคนต้องหาคำตอบก่อนที่จะถูกส่งไปโลกแห่งความมืด ธนากรกับนันทพรพบว่าสามารถกลับไปสู่ความทรงจำได้โดยการสัมผัสกับของที่มีความหมายของทั้งสองคน ทั้งสองวิญญาณพวกเขาจึงหาคำตอบคือของที่มีความหมายที่สุดสำหรับธนากร ซึ่งก็คือแหวนที่เขาซื้อให้นันทพรนั่นเอง เมื่อธนากรสัมผัสกับแหวนนั่น ธนากรก็รู้สึกว่าแหวนนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะกลับไปสู่ชีวิตใหม่ของเขาเอง เมื่อธนกรสัมผัสแหวนนั่น ความรู้สึกของเขาก็เหมือนอยู่ในโลกกว้างที่มีความมืดและความขาวปนกัน เขาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องของเขาในเวลาต่อมา และนันทพรยืนอยู่ข้างๆเขา แต่เธอกำลังที่จะหายตัวไปจากธนกร ธนกรก็พยายามที่จะจับมือของนันทพรไว้ แต่แล้วเธอก็หายไปจริงๆ เขารู้สึกเสียใจมาก แต่เขาก็พบว่าแหวนที่เขาซื้อให้นันทพรนั้นยังคงอยู่ที่มือเขา และบนแหวนมีคำเขียนว่า รักเธอเสมอ ซึ่งลงลายมือของนันทพร และวันที่เธอตายนั่นเอง แต่ด้านล่างคำเขียนนั้นมีคำเขียนอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ธนกรตกใจ คำเขียนนั้นที่เขียนไว้ในกระดาษ ซึ่งมีความหมายว่า ฉันจะกลับมาหาคุณอีกครั้งเมื่อคุณพร้อม ธนกรรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ธนกรจึงเริ่มเตรียมตัวพร้อมให้สำหรับการกลับมาของนันทพร และหลังจากวันนั้นมา ธนกรก็เป็นคนที่พบว่าตัวเองกำลังรอนันทพรอยู่ทุกวัน จนในปัจจุบันนี้บางคนก็ได้บอกและพบว่ายังคงได้ยินเสียงธนกรและนันทพรอยู่ทุกวันเลย